ขอขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่กับผมเคเบิลนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่น Decaying Winter นะครับ ก็เป็นเกมที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมทุกคนใช่ไหม
เกมที่สมจริงที่สุด
เออ
ใช่ที่คนเราเล่นมา เดี๋ยวเราใส่ของก่อนนะไอฟอร์เฟตก่อน
มั้ง
bottom อ่ะ
ตัวเป็นเลโก้
ใส่เลยกางเกงกางเกงสวัสด
เริ่มเลยไหม
มาเดี๋ยวเราหาของให้กด F เดี๋ยวเรากด F หาของให้มาสแกนหาของกด F ย่าหาของหาของกดสแกนกดสแกนละ
เฮ้ย
ซ้ายเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซ้ายเลย
เราสามารถกดสแกนหาของได้นี่เจอกระสุนเจอกระสุนเจอกระสุนเล็กๆเจอกระสุน
เออซ้ายมีโจรซ้ายมีโจรอย่าไปอย่าไปซ้ายซ้ายมีโจร
ทางไหนซ้ายทางไหน
ซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายฐานอ่ะ
เฮ้ย
เกิน
ไม่
กับดัก
ก็บอกแล้วไงเกิน
ลืมเห็น
กันออกมากันออกมา
ก็ไม่ตายก็ไม่ตายก็ไม่ตาย
พอดีลืมเห็น
กูอยู่ไหนกัน
ด้านด้านด้านขวาด้านขวาเช็คของใช้อะไรไม่ได้เลยฉันได้เช็คของแล้วหาใช้อะไรไม่ได้เลยต้องไปได้
อยู่นี่
ขึ้นมา
ลืมดูเลยโดนแล้ว
ไอ้โดนอะไรโดนยิงเหรอ
เฮ้ยไม่มีของเลยเดี๋ยว โดนระโดนนะโดนระเบิดนั่นน่ะโดนระเบิดนั่นน่ะเฮ้ยหาของไม่ได้เลยอ่ะด้านขวามีโจรด้วยอ่ะ
ไม่มีของอะไรเลยแถวเนี้ยเอ้ยเอ้ยมีตู้เอาตู้ใครใครไม่รู้เปิดโอ้โหคืนนี้โจรเยอะมากโอ้ยเจอขวาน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 
เจอเป็น ขออนุญาตใช้เป็น
ไม่ไม่มีของอะไรเลยอ่ะใช้ของอะไรไม่ได้เลยอ่ะเนื่องจากว่าไม่มีของเลยอ่ะ
โอ้โหทั้งขาเจ็บ
โอ๊ย
เลือดมันไม่ฮิวเองใช่ไหม
หาไม่อยู่เอง
ด้านขวาด้านซ้ายก็มีโจรอ่ะ
เดี๋ยวว่าไอ้เดี๋ยวไอ้จะอัพเดี๋ยวจะอัพไทยนะไม่ใช่ไทยอะไรสักอย่างเดี๋ยวไอ้จะอัพไอ้ skill ติดตัวไว้แบบเพิ่มเลือดทีละสิบวิอะไร
มันจะมาละกลับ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 เลยกลับเลยไม่มันจะมาละกลับกลับกลับเลยกลับเลย
แบบโอ้
โอ้ไม่ขาเจ็บไม่ไม่
เราเราเราไม่เราไม่มี fall damage เรากระโดดได้เท่าไหร่ก็ได้เราไม่มี fall damage
มีมีพอดามเคส
ไม่ ไม่ใช่บล็อกของกูไม่มี fall damage
เลือดมันใช้ขาหักไปแล้ว
บล็อกของกูไม่มี fall damage บล็อกของกูอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
โอเค
มีใครมียาไหม
ไม่มีไม่มีทางนั้นอ่ะ
เราไม่มี
ต้องต้องรอต้องรอเยอะต่อไป
แล้ว
เราไม่เจอของอะไรเลยนอกจากขวาน
ใช่เนื่องจากว่า
แล้วเราไม่ได้เจอเราไม่เจออะไรเลยนอกจากเลือดที่เสียไป
เดี๋ยวเราฮิวให้
ฮิวหน่อย
เออไม่ใช่นี่ไม่ได้ฮิวเพิ่มครับให้เราให้เราไม่บาดเจ็บให้เราให้เราไม่บาดเจ็บ
มาน้อง
แบบพลังเต็มเปี่ยมเงี้ยแบบเพิ่มไฟฟ้าให้เรา
แต่ก็แต่ก็เพิ่มเลือดนะแต่ก็เพิ่มเลือดนะ
เพิ่มมีหนึ่ง
มีตัวนั้นมันมันที่มันคือขวานที่ไว้ปา
ปาใช่ปาให้สองไม่ไม่ไม่ตอนตอนปืนตอนปืนมา
จ้ะ
เต็มหัว
ไม่เก็บละ โอ้ยโอ้ยช่วยเราหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกินอย่าตาย
โอ้ย
เออโอ้กูจะตายกูจะตาย
ไปนะ
เลือดไหลเลือดไหลกูเลือดติดเลือดไหล
ก็
มาต้องพลังไม่โอ้ไม่ไม่เลยบาดเจ็บสาหัสตายเท่าไหร่ก็ได้ไม่ไม่ไม่บาดเจ็บสาหัสไม่ตายเท่าไหร่ก็ได้ตายเท่าไหร่ก็ได้เออ
หน้าแหกตาย นักแหกตายแล้ว
เดี๋ยวไม่แน่ให้เปิดเพิ่มมาเหือนไปกับดักแต่เกมโหลดอยู่เกมโหลดอยู่เกมไม่ได้
เออเดี๋ยวกูจะเก็บไอ้กล่องคอนเทนเนอร์ที่เกิ้ลเก็บไว้อยู่
เนี่ยใส่หมอดีไหม
ดีดีดี
เอ้ยเกิด
ก็ตีอยู่นิดนึง โอเคกันมา อย่าเปิดเรากับดักนะ
กูติดเลือดไหลกูติดเลือดไหล
ให้เปิดอย่างนั้นระวังกับดัก
กูติดเลือดไหล
เยอะ
แล้วก็เอ่อติดเชื้อ
ไปยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เลือดไหลแล้วทุกอย่างไหลแล้วไหลแล้ว ใช้ของใช้ของแล้วกูใช้
เกมนี้ต้องดู
เชื่อเหรอ
ของอยู่ กูใช้ของอยู่กูใช้ของอยู่
เกมนี้ เว้ยพื้นตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวข้าม ต้องดูพื้นดีๆเกมนี้ บูปิน
เจอวุฒเจอท็อปแป๊บ อุ้ย ตัวกับดัก
โอ้ยไม่เจอของเลยแย่
เจอบูปินอ่ะแล้วอะไรอ่ะคิดเจอบูปินอย่างเดียวกากวะ
เฮ้ยไม่เจอของเลยอะ
แบบ
เฮ้ยอะไรของ
เฮ้ยคิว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 ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ตรงนี้มีกับดักแค่บนไอ้ชั้นชั้นสองมีกับดักระวังนะ
เราได้ดาบคาตานะโคตรเท่เลย
ชั้นสองมีดักกับดักเยอะมากระวังด้วย มันเป็นกับดักระเบิด
เห็นแล้ว
กูติดเลือดไหลทุกคนกูจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
โอ้
ตายกูจะตาย
กับดักโคตรเยอะ
กูจะตาย
เรารู้เรารู้ว่าจะตายแต่เราทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนี้มีอะไรไหมเฮ้ยกระสุน
กระสุนกระสุนกระสุน
ด้านด้านขวาเจออะไรบ้างอุ้ย
เฮ้ยตรงนี้ของเยอะตรงนี้ของเยอะ กันไกลกันไกลกันไกล เจอกับดักกับดักกับดัก
มีอะไรไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมันคือมันของนี่ของนี่เก็บไว้ในตัวนี้
ไม่กูตายแล้วกูตายแล้วกูลาก่อนกูตาย
เออเคเบิลตายเออพายุมาแล้วอะช่างมันไม่ต้องมาไม่ต้องมาแล้ว
ต้องบวกละเพราะว่าตอนนี้ เราตายไปตะเกียใช่ไหม
จอแล้วมืดมองไม่เห็นเลยเพราะพวกเองตายกันหมดเลย
เกินกับฐานเกินหมดเวลาแล้วเกินใส่หน้ากาก
ก็อยู่ไหน
เกินใส่หน้ากาก
เกินฮัลโหล ช่างมัน
ก็ถึงฐานยังวะไม่รู้อ่ะก็ถึงฐานยัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มามาเราต้องเราต้องสู้ละด่านนี้ไม่มี เวนี้ไม่มีตัวปืน ขออาวุธหน่อยขออาวุธหน่อยไม่มีอาวุธเลย
ไปเราใช้เราใช้อาวุธตีเบาเราใช้อาวุธตีเบาอาวุธไปเราให้เราใช้อาวุธเกี่ยวสิ
อืม
ไปไปเร็ว เร็วเร็วเราจะตาย
ขวาเลยเออ
เราจะตายเราจะตาย
เออ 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 เออจะตายเรื่องเรื่องอะไรอีกแล้วจะตายแล้ว เออ เออ เออโอ้โอ้จะตาย ฮิวกูตายแน่เชื่อกูกูทิ้งของก่อน
หัวเราเอ้ย
ทิ้ง
เอ้ย
ติดเลือดไหล
มีมีใครมียา
ติดเลือดไหลติดทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
เรามีบัณฑิต
เฮ้ยขอยืนหน่อยเยอะขอมามามาเอามามาไม่ไหวแล้วจะตายอันนี้มันดีห้ามเลือดมันดีห้ามเลือด
อะไร มีมี first aid ด้วยเอามา
โอเค เอา first aid มา
เอา
ไอ้พี่อยากว่าตอนนี้กูจะตายแล้ว
ทุกคนเราติดเข้าความทุกสองอะคืออ่อนแอมากเลยเอ้ยเหยียบได้เหยียบได้เหยียบ
เฮ้ย เดี๋ยวไม่เป็นไรใช่ไหม
ไปไปขวาเราไปซ้าย
เออ
เอ้ยมันเห็นเราเหรอ
ก็ก็ล่อกลับมาล่อ
เจอผีโจรเจอผีโจรเจอผีโจรโจรเจอผี
อ๋อ
ใช่ไหมผีใช่ไหมใช่เหรอ โอ้ใช่ผีผีผีโจรเจอผีจริงด้วย
เฮ้ยไอ้เจ๊จะแบกคิดใหญ่ว่ะใช้แบกคิดใหญ่ก่อนเลยตอนนี้กูใช้แบกคิดใหญ่
โจรโจรสู้กับผี
เรียบร้อยแบกคิดใหญ่
โจรสู้กับผี
เดี๋ยวใช้ก่อนนะมีของไหม มีของมีของในตู้นั้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีของตอนนี้มีของมีอะไร ดาบ
ดาบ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 เฮ้ยเอาไปเอาไปไปหมอหมอหมอเล่นใส่
เฮ้ยอยากได้เราขอของ
melee ไม่ได้
โหดาบ
หมอเล่นใส่ melee ถ้าหมอเล่นสาย
เราก็มีดาบ
melee จะตีเบามากเราต้องการปืนอะ
ต้องการ bandage ห้ามเลือดอะตอนนี้ต้องการ
ตรงนี้มี
bandage ห้ามเลือด
เราติดโรคสองเราติดค่าความรู้สองติดไวรัสสองเรา เรา
มีอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตรงนี้มันเอ้ยตรงนี้มีปืนเราจำได้
ล็อกเกอร์มีไหมล็อกเกอร์
ไม่มี ครั้งนี้ไม่มี
ล็อกเกอร์เนี่ย ตอนนี้ล็อกของไม่มีของเลยตอนนี้ของข้างล่างมีไหม ข้างล่างมีดาบไหมสัตว์ปะใช่อีกด้านหนึ่ง
ไม่มีใครหยิบดาวอะ
เราก็มี เราก็มีดาบอยู่
ไม่กูใช้กูใช้กูใช้พวกกูใช้พวก กูแม่งมีตัวปืนบางไงกูไม่มียาทำแผลสัตว์ กูต้องตายอ่ะเออ งั้นก็ต้องงั้นก็ทิ้งของมาแล้วกูจะฆ่าตัวตาย
อะไรเลย เรา
ฆ่ากันปะ เดี๋ยวเราตายอยู่เนี่ยแหละ
โอ้โหทิ้งของให้คนตาย
มา มาเกิดแล้วมาสู้กันเถอะ ใครใครจะสู้กูไม่มีใครสู้ใช่ไหม
ไม่นะหมีภู
เกินต้องเราต้องสู้ต่อไปเกินห้ามยอมแพ้
โอ้ยติดโรคด้วยโอ้โหจะตายแล้ว
ไม่เกิน เราไม่มีความทุกข์เราต้องสู้ต่อไป
ไม่ติดโรค อีกนิดนึงจะหมดแล้วติดโรค โอ้ย
เกินเลือดมึงเต็มเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
ถ้าติดโรคอะมึงมึงจะอ่อนแอลงแค่นี้แหละ
แค่เนี้ย
ใช่
มันอย่าเข้าไปใกล้ผลักมันผลักมัน ผลักมันผลักมันแล้วถอยขึ้นขวาก็ถอยมาก็ถอยมา
โอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย
มามามาฟันมัน
แตก
นั่นแหละ ฟันมัน มันมันมันเรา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 กดคิ้วผลักมันสิ ผลักมัน
แตก
ผลักมันแล้วฟันผลักมันแล้วฟัน
จบแล้ว
เออ เออ
เคเบิล
เก็บมันเก็บเก็บมันเก็บอาวุธกันเก็บอาวุธกันเก็บเก็บอาวุธกันเอ้ยเก็บเก็บเคเบิลมีอาวุธไหม
เออ มีแล้ว
เราใช้ดาบ
ดาบอะไร
อืม
เทพ
โอ้ยอยากกระโดด ว่าตาย
เออ
เออมา
เดี๋ยวเลยเออ เราอะคือสายบวกเลย
เริ่มสายอะไร
เราสายบวก
ใช่อะไรไม่รู้ถือถือค้อนอ่ะ
ไม่ใช่นะคือไม่ไม่ใช่สายบวกเลือดน้อยจะตายไม่ใช่เอ็มเป็นสายโดส สายดอสอะเอ็งจะสามารถเสกดอสได้เราไม่แน่ใจนะแต่เราที่เรารู้คือสามารถเสกดอสได้เสกดอสแลกเป็น
เออ วิกระเป๋า
stamina เสกดอสแลกเป็นเลือดเสกเสกดอส
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
แลกเป็นนู่นเป็นนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สายบวกนะ แต่ไม่รู้อะเราเราพูดหมดเราเราพูดหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วที่ตัดที่ตัดที่ทราบ
อันนี้คืออะไร ตรงนี้มีกับดักไหมสำรวจไม่มี
ไม่มี
เราเล่นกีตาร์
ทุกคนเราเจอเราเจอเราเจออาวุธทุกคนทุกคนมามามาเรามาละเรามาละมามามา เอาเอาเยอะเอาเยอะ
เฮ้ยเจะไฟบอมจะไฟบอมจะไฟบอม
เราขอปิดไฟนะครับ
นี่อะไร ทุกคนเรามาแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นมาหอกขึ้นมาหอกขึ้นมาหอกหอกดีหอกไกลไกล
เฮ้ยเกือบโดนกับดัก
ไกลไกลขึ้นมา ขึ้นอยู่ไหนขึ้นมาขึ้นอยู่ไหน
ตอนนี้นี่ก็ชี้แล้วก็ชี้แล้วก็อยู่นี่
ลงมาวันนั้น ให้เราของยัง นี่นี่นี่อะไรอะไร โยนไว้ก่อน โยน เอ็กโยน โยนเกินฮัลโหลก็ปิดไมค์ว่ะ ก็ปิดไมค์
อะไรเนี่ย <laughs> ให้เอาหอกเลยว่ะ จะเอาหอกนี่แค่หอกแล้ว เราเรามี firebomb มา firebomb
นี่เก็บไว้ไฟบอมไฟบอมโกงไฟบอมโกง
ใช้ต้องฉุกเฉินเนาะ
แค่ตอนเรียบสาม
มาละกลับบ้านละ มามาตำแหน่งมาแล้วว่าบอกว่าเราต้องกลับบ้าน วางกับดักระหว่างรอแล้วกัน
นี่เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้มันวางไง
อืมเรียบร้อย
นี่มันเป็นลวด วางแล้วโจรมันตีกับเรา
กูมีอะดรีนาลีนด้วย ใช้ตอนฉุกเฉินตอนใกล้ตายจะได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเอง
อืม ก็จะมีนั่นนี่
เกินใส่
ก็มันปิดไมค์อ่ะ
เกินไม่รู้
ช่างมันช่างมัน
เกินปลาอะไรปลาระเบิดเหรอ ปลาเอ้ย
เฮ้ย
เกิน เกินเกินบอกเลย เกินเองสายแทงเกินกูสู้อะไรไม่ได้เกิน
จบ
ตายหมดเลยนี่ตายหมดแล้วกูฆ่าตายหมดเลย
จบแล้ว
หนีนะเว้
เกินเนี่ยเกินมันปาระเบิดเอา
ย ตัวแบก
ฮะ
โคตรฉลาดเลยเกินอยากตายจริงกับมึงอ่ะ
ทำไมผีมันไม่ตายเพราะพวกปืนยิงขนาดนั้นผีไม่ตาย
โอ้ไม่ไปแล้วไม่ไปกูไม่ไปทางซ้ายละ
คิดดู
โอ้โห
ไม่ไปทางซ้ายละโจรแม่งดักอยู่นั่นอ่ะกูจะไปนะ โจรโจรปืนช็อตกันเนี่ยจะไปเลยไหมเนี่ย
ตาไหนว่ามันมีผีอะ
แบนเดด บางครั้ง
แล้ว
นี่เสียงโจรปืนอ่ะแสดงว่ามีผีอยู่
แล้วคุณเปิดกล่องไม่
เพราะโจรอ่ะ เพราะโจรมันถ้าโจรเจอผีมันก็ยิงเหมือนกัน เจอยาไหม
เจอ
เฮ้ยได้ปืนว่ะ
ยาอะไรยาอะไร
ปืนก๊อกสิบเจ็ด
เฮ้ยเอ้ยโชคดีปืนหายาก เจอกับดักเนี่ยถ้าไม่เปิดตู้อ่ะดู
หากระสุน
เขาก็ไม่เห็นแป๊บนึง
อะไรวะ
ตู้เนี่ยของดีเยอะจะตาย
ท่อแป๊บท่อแป๊บเฮ้ยอะไรวะไม่
นี่อะไรอ่ะ
มาเชเต้ ดอกกระสุนกระสุน
มาเชเต้มาเชเต้ก็มึงมาเชเต้ กับดักกับดักกับดักระเบิดกับดักระเบิด เกือบวิ่งเข้าไปหาอะไรกันอ่ะ เอา machete machete ตรงนี้ machete ตรงนี้ เกิน เกิน เกินปิดมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อีกรอบมึงเชื่อกู เกินอย่าไม่เกิดไปเดี๋ยวขอร้อง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคุยกันไม่เรื่องเหมือนตอนที่แล้วนะโดนระเบิดตายนั่นน่ะ เกินขึ้นมาดิ ก็เราโดนระเบิดนะ ระเบิดกระโดด
นี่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 เดี๋ยวก็จะโดนระเบิด
เรามีท่อแบบเป็นซาโบ สรุปข้างโน้นก็ไม่ได้นั่นจากโจรมันดักอยู่เนื้อ เอาปืนยิงได้ไหม ปืนยิง โอ้ปืนสไน
มาดิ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  มาดิ
ตาย
ยิงไง
ยิงสองนัดพอกามแตกเลยปะ
ยังไม่หมดเราจะเอาเราจะเปิดกล่องพยาบาลพูดเองพูดเอง สวย มากับดักรอเลยกับดักเราโคตรเยอะเลย
ใส่หน้ากากละมันนะมันโผล่มา แล้วว่ามากูมีระเบิดอยู่ไอ้สัตว์ระเบิดที่ทำไม <laughs> รู้เรื่องสีระเบิดทำอะไรได้อะ
อย่าเพิ่งใช้ระเบิดอย่าเพิ่งใช้ระเบิดโยนโยนไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ระเบิด
ไม่ใช่หรอก เก็บปืนไว้อยู่เก็บปืนไว้อยู่ยังยังยังไม่ใช่ปืนตอนนี้เลย ใช้ท่อแป๊บเลยมาเนี่ยท่อแป๊บกูเฮ้ยเราเรามีท่าไม้ตายอยู่เราไว้ใช้ท่าไม้ตายฟันทีเดียวตายหมดเชื่อกู ล่อมาล่อมาล่อให้หมดล่อมาให้หมด เดี๋ยวล่อไม้ฟันเดียวตายหมดเลย
เอามีดแทงก่อนเลยค่อยฆ่านะ
ล่อมาล่อมาล่อมาล่อมันมาดิ
โลมาอะไรรู้ เอ๊ะ
ล่อมันรวมกันดิ
สิ เราจะตายเลย ฉันว่าเราจะตายช่วยหน่อย
อ้าวตาย
เออ ไปช่วยหน่อยสิเราจะตายเนี่ย เดี๋ยวมันยืนนิ่งเลย เราจะตายเลยเห็นไหม
เรื่องเรามีน้อยไง หมดละหมดละ
เราห่วงเพราะว่าอันนี้คือเบิ้ลเรา
อยู่ซอกอยู่ตรงซอกอ่ะ
ไม่เป็นไรเราต้อง
ก็โดนอะไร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  ก็โดนระเบิดเหรอ
เออ
เราจะติดเชื้อทุกคนติดเชื้อเราอ่อนแอลงแล้วเราแล้วเรา
ได้แล้วก็จะติดเชื้อเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเราอ่อนแอ
เราติดเชื้อจะสองจะสองละแต่ยังไม่สองแต่อีกนิดนึงจะสองละถ้าเราติดเชื้อสองจะแน่
ใช่
ขอไม่สู้คืนนี้
ใช่เป็นหนีเลยก็หนีไปซ่อนตรงไหนก็ซ่อนเลย
สองไม่ได้จูนจูนวิ่งเร็วใครเคเบิล
ไม่
เคเบิลอยู่ไหน
นี่
เอานี่ไป เอานี่ไปแล้วก็แทง เอาไว้เลือดเยอะสุดฮะ
ได้ ปืนไปปืนไป
ไม่รอดแน่
ดีหรือก็ดีไม่มีกระสุนเลย
มอร์ฟิน เฮ้ย
อย่าวิ่ง ไม่เป็นอ่ะเนี่ยเคเบิลสู้ไม่เป็นไอ้ที่วิ่งเข้าไปสู้อย่างนั้น
ตายหมด
เคเบิลวิ่งเข้าไปสู้ไอ้ยาดีน
เอาเว็บ
ี่เคเบิลสู้อย่างนี้เคเบิลดูนะสู้อย่างนี้ดู ดูสู้อย่างนี้ไม่ใช่วิ่งเข้าไปหาอย่างนี้
เฮ้ยติดเลเวลสองละ
วิ่งเข้าไปหามาเสียเลือดเยอะเคเบิล มันเสียเลือดเยอะนะ
โอเคโอเคโอเค
ช่างมันต่อเลย
ด้านซ้ายไม่เคยมีโจรเลยบอกเลย
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.
แล้วกระสุนเล็กเลยอ่ะ ตอนนี้มีโจรเอ้ยวางวางวางกับดักก่อนดีกว่า นี่โยนกับดัก
คืออะไร คืออะไร
ตัวนี้มันคือระเบิดเอาไปปักด้านหน้า
ยังไงนะ
บอกไว้ด้านหน้าวางวางไว้ตรงนี้ก็ได้วางแบบวางไว้ตรงเนี้ย
คลิกซ้ายค้างปักไว้ที่พื้นแล้วกดคลิกขวาเป็นการระเบิด
อ๋อโอเค
มา
โอเค
ตอนนี้กูมีปืนก๊อกกูกูจะ
เราโยนของที่ไว้ตรงนี้นะใครใช้ก็ใช้โยนของตรงนี้
ระเบิด ห้ามเรียกโอเค
แต่อย่าระเบิดระเบิดอย่าเพิ่งใช้ระเบิดอย่าเพิ่งใช้ระเบิดอย่าเพิ่งใช้
เฮ้ย เดี๋ยวใครจะเบิร์ใครจะเบิร์ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนกูจะปืนก่อนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
มันเดินมุมมอส
ตูม
เกินเกินกูจะกูจะกูจะตาย
นี่ นี่มันมีปืนมันจะฆ่าเรามันจะฆ่าเรา
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
ผีมันได้แค่ตัวเดียวเองอะ รอรอมันจะมาเว็บต่อไปมันจะมา
เดี๋ยวเราจะปาขวาน
หลบไม่ไม่กูจะปาระเบิดหลบไปทุกคนทุกหลบไปนะ
ไอ้เหี้ยผีผีผีตายผีตายหมดเลยผี
หลบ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 
อะไรครับ
โอ้
โดนเราด้วย
อุ้ย
เอ้ยอย่าทำลายเพื่อนเรา
เฮ้ยผลักไม่ได้อะเป็นไรอะทำไมผลักไม่ได้
อืมปาดคอ
ทำไมเราผลักไม่ได้อะ
เฮ้ย
กดคิวกด
เฮ้ย
ไม่น่าหมด
คิวไม่ได้
เฮ้ย
ไม่น่าหมดตรงด้านล่างอ่ะด้านล่างเห็นด้านล่างที่เป็นปอกไหม
เฮ้ย
แขนขาดอะ
กำลังปอก
แขนขาไม่ใช่ขาหัก
แขนหักแขนหักถ้าแขนหักก็ผลักไม่ได้ เดี๋ยวมันใจนี่
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making.
ไหมน่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นน้อง
ตัก มาใส่แว่นดำ
แขนแขน
หิวน้ำเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใช้โซดาก่อนเดี๋ยวเปิดใช้โซดาก่อน
เราไปฆ่าโจรมาเราได้น้ำกับอาหารมาเดี๋ยวเรากินหนึ่ง
เอ้ยรีโมทเราใช้อีกรอบเลยมันใช้ได้ ทิ้งเลยไหม
โอเคน้ำ
รีโมททิ้งเลยก็ได้
น้ำเพิ่มละ ตอนนี้ค่าน้ำกูเริ่มโอเคแล้ว
ก็ก็ก็มาหาเรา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  เกิน เอาเอาเอาเกินเอาน้ำไปเกินเอาน้ำไป กิน กดทีค้างกดทีค้างแล้วกด
กินเลย
ration
ไลชั่น
ทีค้างแล้วกด ration นะแล้วแล้วมันจะมีอัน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 ที่สองอันอันด้านล่างอะที่มันเขียนอาโลโคล่ากด
ไลชั่น
use เร็วเร็วโจรมาแล้ว กินกัน
ก็เอา first aid กูหน่อยเพื่อนเอา first aid กูเอา first aid ให้ดูเอา first aid ให้หน่อยไม่ถามละไม่ถามไม่ถามไม่ถาม อ่ะระวังนะปาระเบิด
เราลืมวางระเบิด
ปาระเบิดปาระเบิดละ
เราลืมวางระเบิด
ระเบิด
ไม่ดี
อืม ตายแล้ว ทีนี้ตาย
แล้วคนนี้ระวังระเบิดมาตรงนี้
รอรอมาเฮ้ยเหี้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มันมาทางนี้
มัน มันสุด เชียง ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามีดปักก่อน คาราบิดคาราบิดระวังคาราบิดหมดคาราบิดหมดคาราบิดหมด
ร้อย ก้อนตอนนี้กูเลือดเลือดโอ้ เลือดน้อยสุด
ฮะเอา first aid ไป
เฮ้ยมันมามาด้านตรงนั้นอ่ะสิ่งผีนั่นอ่ะ โอ้ยเชี่ยมันมาแล้ว
ขอฉันใช้ใช้ปืนยิงยิงหัว ยิงหัว ยิงหัว
โอ้ย
ก้อนเอา first aid มาโยนทิ้งด้วย
เจ็บขา first aid อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
รอก่อน รอก่อนรอก่อนรอเกมรอก่อนเจ้าเจ้า
โหลดอยู่โหลดอยู่
ตอนนี้กูกูติดกูติดเชื้อขั้นสามแล้วทุกคน
เราติดเชื้อสาม
คือเกมนี้ไม่กี่คืน
สิบ
ไม่จำกัดไม่จำกัด
สิบสิบ
เอาสิบสิบคืน
กันบ้าแล้ว
สิบคืนเหรอโอเคสิบคืน
Making me stronger, making me stronger, making me stronger. What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making
บอกว่า my fan มัน
มีวอมีวอ มีวอ first aid ไหม
มันเขียนบอกว่ามันเขียนบอกว่า my hand full อะไรเนี่ย
ไม่ใช่มึงมันต้องมีมึงไม่มี
ตัดเองก็เลือกช่องที่ไม่มีสี เลือกช่องอะไรก็ได้ที่มันว่าง
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนมีวอ first aid ไหมมี first aid อยู่ใครเอา first aid
อินกูเห็นพายุมา
เอา first aid มาใครจะเอาก็เอาทิ้งคุณเลยไปละใครจะเอาก็เอา
ไม่เป็นไรกูจะตาย
อันนี้เปิดตอนนี้กระสุนกูหมดละตอนนี้กูไม่เหลืออะไรละต้องวางกับดักอย่างเดียว
เห็นแล้ว
ระวังระเบิดข้างหน้าเลย
ขอใช้ คืนนี้ฉันจะใช้ปืน
เฮ้ยมันระเบิดระเบิดระเบิดเอาเนี่ยเคเบิลล่อไม่ให้มึงโดนระเบิดเลย อุ้ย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 จุกกันจุกกันจุกไปที่ระเบิดจุกไปที่ระเบิด กูตายก่อนไอ้เหี้ย
เออ
เคเบิลล่อไปทางอื่น
อืมตาย
จบคลิปไหม
ลอยโหดโอเคครับก็ก็ตายแล้วลอยแล้วครับ ก็เราจะปิดคลิปแค่นี้เนื่องจากว่ามันวุ่นวายเลยไปแล้วก็
ยากเกินไป
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็มันยากกันไป